สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ สาวมลพาพี่น้องมาเบิ่งอย่างน้อบัดนี้
เก็บผักใส่พี่น้อง ที่เก็บผักใส่
อืม
นะคะเก็บผัก สารพัดผักเอาเบิดใช่เผ็ดความงาม
อืม
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันหน่อยจะหกหน่อยเด้อ
อืม
เอ๊ะบ่บ่บ่มันหักเอาใหม่ก่อน
ตั้งแต่บ่มีงูมีหยังอะโอ้บ่มีงัว มันก็เลยขึ้นคักครับพี่น้อง
ต้องตี
มื้อนี้แต่ผักไทรทั้งนั้นเด้อพี่น้องนี่ อืม
ถ้าเสือไปขัวหนู
อืม
เก็บไปไว้ เอาไปแกง
บ่เป็นเป็น
ป้าผักใส่คือพ่อแกงเผ็ด
พี่น้องขอว่ากลัวหนูรู้กินเนี่ยหาซื้อคันใดเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
หอมไหมน้ำมันเด็ดขึ้นมาหอมหอมพี่น้องป้าอันอาจจะป้าดงดิบเฮาคือเก่าน่ะพี่น้อง ลองดู ม
งามี
แต่ผักใส่ทั้งนั้นเลยพี่น้องเด้อ
มันอยู่นี่
อืมบรรยากาศกับฝนลิ่น
ฝนตก ฝนตกหากะเศร้า
ฝนลิ่นเนาะ เออบักอันอันบักอันนั้นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องคือกินหญ้าเนาะมัน แดงน้อยบัดนี้
บักอันนั้นบักอันนั้นมานี่บักอันนั้น มันรู้จักเลย
<laughs> เออแดงน้อย แดงน้อยเอ้ย ไปหาเบิ่งผักตำนิ่นเบิ่งหยังไปล่ะพี่น้องพี่ผักตำนิ่นเขาบ่ได้อึดทางพี่ละ
ใช่
นี่ในเบิ่งทางพี่ที่แม่นผักตำนิ่นมัน ที่มันยอดผักใส่หมด
อ๋อมันหก มาเก็บผักใส่
อืม ฝนก็ตกยินใส่หน้ามือถือพี่น้อง
อ๋อผักเสียนป่างามงาม
นี่ผักเสียนปลาเลยพี่น้อง
เก็บผักเสียนก่อนเด้อสะ
ที่เคยมาเก็บผักเสียนพาพี่น้องมาเก็บสมัยเด็กๆอืม
เออเก็บก่อนเด้อสะพี่น้องมาเห็นแล้วก็เก็บซะ
อืมเดี๋ยวบอกเพชรเดี๋ยวมึงก็คักผักเสียนปลาเป็นแนวไร นี่พี่น้องเบิ่งเลยนี่
สิเก็บเอาไปคั่นสม
อืม
อยากกิน
อืม นี่ผักเสียนปลา
อืม เก็บเอาก่อนจ้ะ
อืมเอาเก็บทั้งผักเสียนปลาทั้งมัน อิหยังก็ล่ะลืมซื้อแล้ว ผักอะใส่
ผักใส่ ใส่นี่เก็บเมื่อไว้อันหาเถื่อได้หนูอม
อืม
บอกเขาจะเอามาขายจะสิได้บ่
อืม
เออเก็บผักเสียนเลยเด้อบัดนี้ ฝนก็เพิ่งหยุดตกพี่น้องเอ้ย
อืม ที่มันเขียวงามไหม
เขียวงาม
อืม
งามปะล่ำปะเหลือ
อืมพี่น้อง นี่ ผักใส่หน่อยตัว ก้มๆเงยๆย่านแต่ระวังแต่ย่านลื่นเด้อ
บ่ลื่นดอก
อืม เบิ่งบ่มีงัวนะพี่น้องเนาะป๊อด ตะกี้ตอนสมัยเลี้ยงงัวอยู่นี่แถวนี้แปลนหมด งัวมันหำหมดเลย
อืม แปดบ่ได้
อืม ไปโชว์ด้วยล่ะ ยุ่งก็มีแล้วพี่น้องยุ่งก็ไร อืม
โชว์ยังหากระไดหน่อยเดียว
ไม่กำมือ
ที่เป็นอยากให้โชว์ แกงเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อสะออนอยู่ลาวนะ
อืม
เห็ดปวกออกแท้ออกว่ามันละสะออนเพิ่นไปเก็บ
อืม
เอามันอยู่บ้านเนี่ยมันลุยแล้วมันไปอยู่เฮือน ไปหามาโลดมันน่ะ
หมากยังก่อนลืมซื้อแล้วมุ่นว่ามันกินได้หมาก
มาห้ามผู้เฒ่า
อืมลองดูพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ แซลมอนว่ากินได้เลยเนี่ย มาหำผู้เฒ่านั่นเพิ่นว่า
ผักใส่เห็ดเลย
อืม
เห็ดก็ใส่เห็ดใส่เห็ดใส่
คักเลย อืม
งาม
ลองดูพี่น้องมันจะ ผักใส่อ้อยต้อย
จะในหมากมันออกเนี่ยโอ้ยเอาไปเผาไฟ
อืม ออกมาลากขี้นกกันล่ะพี่น้องแต่อันนี้มันน้อยหน่อยมัน
ผัก ผักปันยัง มะละขี้นก
อืม
บ้านมันเอิ้นหมากผักใส่
อืม
มะละมะลิ
มันก็มีพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อย
อืม
อันนี้มันน้อยของพันธุ์ใหญ่กับที่เราซื้อมากินลงคลิปมันเลย
นี่นะ ผักเสียน
อืมผักเสียนพร้อมผักใส่พร้อม
นี่นะ อืม
ไปพี่น้อง หาเก็บผักกินเฮา ยางรอบบอนนี่แหละ พอผักยังเอาหมด
อยากเบิดขามุน
อืมเดี๋ยวจะไปล้างออก ต่างภาพพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ยามแลง ตอนนี้ประมาณสี่โมงแลงกว่าเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
เนาะพี่น้อง
ยางหวนยางหวนโอ้
บรรยากาศดีว่ะ
เห็นคนบ่พี่น้อง
พูนกระนำหน่อยเอา ไป ชมวิวไปน้ำกัน ว่าเพชรจำได้ว่าตอนมาเอาป่าโอตอนมาเก็บกุ้งนะ เห็นผักตำนี้มันขึ้นอยู่นี่มันสิย่างบ่มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ มาเบิ่งกัน โอ้ บรรยากาศหลังฝนตกนี่งามครับ เออ มาผู้ใดมายองมันเนาะมัน นี่พี่น้อง ว่าคนมาเก็บแล้ว
ไหน ไม่มีจ้า
อืม ไม่ไผมาเอาแล้วผู้พี่น้อง
โอ้ย
อืมบ่
มันแห้งแล้งไม่ค่อยเอาดอก
ตะกี้เป็นปุ่มเลย เอ้
ฝนหักกะลง
อืม ไปพี่น้องมา มาเบิ่งผักกูดต่อ มีบ่ล่ะ
นี่ เขาบ่ได้มาเก็บหลายมันลดขึ้นต้นใหญ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ จากซุ่มน้อยๆมันเนาะ
อืม
อืม
เออเก็บผักเสียน
ผักเสี้ยนป่าพี่น้อง อืม
เก็บผักเสียนมาได้ผักอันหนึ่งก็เอาผักอันหนึ่ง
อืม ใจพี่น้องเบิ่งนำกันน่ะล่ะ
นะกำลังงามๆเลยแหละ
พี่น้อง เบิ่งอะไรนี่นะผักเสี้ยนป่า
นี่มันสิเก็บ
อืม
อืมอ่อนให้ เดี๋ยวมันจะโชว์ฝีมือขั้นส้มผัก สวยงามมาก ผักกะหรี่พี่น้อง มันอ่อนอะ
อืม
แซ่บไปได้ในขั้นสม มันก็คือกัน มันเฮาขั้นสมมันก็สิแซ่บคือกันแหละแต่ว่า
อืม
มันสิแซ่บคือผักผักเสียนบ้านเฮามันก็บ่ปาน มันก็เอาได้นะ
อืม
เก็บหลายๆเต็มขู่นี่ไปขั้นน้อยๆเดียวเลย
ไปพี่น้อง ทางกับทุลักทุเลขนาดพี่น้องเลย อ๋อพี่น้อง เป็นป่าเลยเห็นบ่นี่ สมว่าเป็นผักเสี้ยนป่าอีหลีครับ
ตะกี้มันก็บ่ฮู้เด้อ ว่าอันนี้หาผักเสียนป่ามันกินได้มันเห็นนั่น คนลาวคนบ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะที่ว่ามาแต่เพิ่น มันเลยเห็นเพิ่นเก็บเอ้าเก็บผักยังนะ ผักเสียนป่าพุ่นน่ะ เอามันคั่นชมได้อีบ่ ลองเบิ่งแซ่บคือกันเด้อ ก็เลยแบบเพิ่นเอาไปคั่นชมแล้วมันเราไปกินลองเบิ่ง
อืม
ก็เลยฮู้ว่ามันกินได้มันแซ่บบัด ตะกี้ก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง นี่แหละบางคนเฮาฮู้อันใดก็
อืม
อันใดเฮาบ่ฮู้มีเพิ่นฮู้เพิ่นก็บอกเฮามาแบบนี้นะ เสียงไม่เฒ่ามอนจมเสียงนอกบ้าน
<laughs> จมให้หลานเพิ่นนะพี่น้อง นาผักบวงนำ พี่น้อง สารพัดผักอีหลีเลยครับ
ฝนตกใส่มันกำลังออก
อืมผักบวงก็บ่ได้อึด
ใช้ผักบัว
นี่แม่นหมดนี่ นี่
น้อยเดียวนี่ อือ น้อยเดียวนี่
พุ่นอยู่ทางพุ่น
เก็บผักเสีย เก็บผักเสี้ยนป่า ไอเพจผักบ้วง
อืม
ทางคนก็มีคือกันค่ะ
เอาพี่น้อง
เอ้ยเต็มขู่เลยพี่น้องเอ้ยคุณ เห็นมานี่ งามบ่จ้ะงามบ่ งามแต่แต่นะเจ้า งามปลาล่ำปลาเหลือ <laughs> ชีวิตเช้ามนและบ่าวเพชร พี่น้องจ้า เบิ่งเอาโลด ดีแน่สุกแน่ทุกแน่ปะปนกันไป ครอบครัวเล็กๆสาวลาวบ่าวอีสานบ่าวเพชรสาวมน
ทั้งหัว
ยุงกัดหนา
อืมทั้งหัวทั้งหัว
อะไรเทิงหัว อ๋อนี่ ยุง ไปออกยุงกัด
ไป สำหรับคลิปนี้เทียมลาพาจากกันไป ใน ใส่ละมาผลงานนะพวกนะ
ผักเสี้ยนป่าจ้า เก็บผักเสี้ยนป่าแล้วก็ผักใส่ จะไปคั่นสมสุกิน
สำหรับผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเล่นกันเนาะล่ะเนาะ
จ้า
พอมาคลิปไหนอย่าลืมตีละครั้งให้พรสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า